สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกแล้วครับผมเฮ้ยรายการ
อีหำ
อะไรครับ
คุณนึกว่าหมกมัม
โอ้อ่านี่มาดองจะดองนะครับ อะไรนะพี่เสือ
เสือพงศิษฐ์ครับพี่
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่
เสือสิบเอ็ดตัว
อ่าโอเค ถูกต้องครับผม
อืม
อ่าวันนี้เราก็ต้องใส่เสือลงไปก่อน
กูตบนะกูตบนะ
เอาเสือยัดลงไปในนี้กี่ตัวครับ
ก็ครึ่งหนึ่งครับ
อ๋อครึ่ง
ก็ สองสองในสองอ่ะเอ้ยไม่ใช่ดิสองในสี่
สอง อ๋อมันเป็นเป็นยังไงมันเป็นก้อน โอเคสองในสี่
อืม มันจะหอมหัวเหมือนเหมือน
ตั้งใส่หมดเลยมันอร่อย
อ่ะ
ไม่ต้องมันหวานไอ้เดียว
เอาเริ่มเถียงกันแล้วครับ
กูใส่ไปแล้วกูเคยแล้ว
กับเหล้าขาวขวดใหญ่หนึ่งขวด
เวลากูดองกูดองหมดไหนหมดนั่นน่ะ
กูดองกินทุกวันไหนเว้ย
อ่า เอาแล้วครับ
เนี่ยเถียงกันแล้วทีเนี้ยเออไอ้เดียวเถียงกันแล้ว
อ่าอ่าอ่าเหล้าขาวมาเหล้าขาว
ไม่ถ้ามันมีมาอีกมันมันจะละลายไปเอง เราก็มาเติมใส่เนี่ย
อ่า ถ้าถ้าถ้าไม่ชอบก็เติมใส่ได้อีกใช่ไหมครับ คือกินแล้วมันจะดีกว่าเหล้าขาวปกติใช่ไหม
มันก็เป็นยาบำรุงร่างกายเรานี่แหละ
นี่คึกคักคึกคัก
ไม่หำแข็งอ่ะ
ดีดปัก อ๋อหามแข็งกึกกึกเลยนะ
กินแล้วลงไข่จะบอกให้
อ๋อ
ไม่ใช่ลงไข่แล้วหำแข็งนะ
ทำไมครับ
ไม่มันตายไปเลยอ่ะ
ก็ใส่แค่นี้ไปเลย แล้วดองกี่วันเนี่ยครับ
ประมาณวันหนึ่งเราพรุ่งนี้เรากินได้แล้ว ถ้านองนานก็ดี
อืม
ดองนานจะอร่อย
อืม
เอาแล้วแต่จะอดใจได้หรือเปล่าแค่นั้นเองใช่ไหม
ไอ้นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ่า
โอ้โหมันมีแค่นี้เองเหรอวะ
เออเอาแล้วครับ
ของแท้ว่ะพี่
แพ้แหละของแท้
แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ได้เลยเนาะ
อืม
รอหนึ่งวัน
รอให้มันละลาย
โอเค รู้เรื่องครับ เดี๋ยวมาเจอกันตอนที่มันละลายนะครับผม
แค่นั้นแหละ แล้วเรามาชิมกันดูนะครับ ว่ามันจะแซ่บสักแค่ไหน
เดี๋ยวโอ้ใครมาวะนี่โอ้เอาเอาจังไดแล้วไอ้
สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพบสูตรเหล้าขาวสูตรที่สองนะครับผม
โอ้ยวันนี้เราผ่านกันไปกี่วันแล้ว
หนึ่งวันเต็มๆ
หนึ่งวันนะครับหนึ่งวันเต็มๆ
อยู่ได้ดี
โอเค โอเค อ่า
ก็ได้กินเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมจังหวะนี้
นี่ โอ้โห
โอ้แดงจริงครับผม
แรงแฟตแรงแฟตมันจะเมาไหมนี่ตอนตอนแรกเรา
ดอกเดียวรู้เรื่อง
ดองไว้นี่มันมีเท่านี้เนี่ยเมื่อคืน
ตรงนี้จิบไปนิดนึงไม่นิดแหละเอ้ยคนละจิบไงเรา
นิดนึง นิดนึง ครึ่งเลยอะโอ้วันนี้ก็
อ่ะลองไหมลองไหมลองไหม
ลองชิมเดี๋ยวาลองชิม
จับกล้องมาดิ
แก้วแก้วเฮ้ยเอาแค่ยังกับเจ้าน่ะ
กับแก้ม
กับแก้มวันนี้เรามีกับแก้มนี่เชฟเรานะเป็นเชฟโรเล็กนะครับเชฟ
ใช่รัด
เป็นเป็นเชฟแห่งทุ่งลาเวนเดอร์
เกี่ยวไหนนอนี่เนาะ
โอ้จักแมนโอแมนไป
เอาเกี่ยวนี่ก็ได้วะ
โอเค เราหาแก้วนะครับผม
อ๋อก็ได้ที่แล้วครับเรียบร้อยจังหวะนี้
อ่ะ โอเค เนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันไม่มีที่ตักครับ ไม่เป็นไรครับ เรา
ไม่มีที่ตักครับอ่ะ
ไม่รังเกียจกันอยู่แล้ว อุ้ยยุ่ง
เอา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 เชฟโรเล็กเชฟโรเล็กไม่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 แล้วไม่แล้ว
ไว้เนาะ
อ่า วันนี้อยู่กับครัวควยควยแล้วกัน <laughs> เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยปิดก่อนปิดก่อนแป๊บนึงเฮ้ยเกี่ยวไว้
อ่า โอ้ควันควันขโมงนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็จะมา sample เหล้าขาวที่เราดองกันไว้นะครับว่า
มึงมานี่ มึงอะมานี่
สุดยอดโอเค ใครก่อนเจ้าก่อนไหม
มึงอะไร ไม่พี่กินเบียร์แล้ว
เอา
เดี๋ยวพี่ลองทีหลัง
อ่ะตาทีนี้นะครับผม
กูตาย
เราเราได้แล้วนะเราหาบรรยากาศดีๆก่อนดีกว่าเหล้าขาวเออโอเค นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
มันต้องซูมกล้องใส่
นี่อ่ะโอ้เป็นไงครับ ตอนนี้ยาดองของเราก็พร้อมที่จะบริโภคแล้วนะครับ ผ่านไป 24 ชั่วโมง เราต้องมีอ่าน้ำพิเศษนะครับผม น้ำอะไรไม่รู้ตาบอดมองไม่เห็น โอเค เราพร้อมที่จะ sample มาแล้วนะครับผม เอาเรามาจัดกันเลย
ตายเหี้ยตาย
เวลากินเหล้าขาวเนี่ยมันก็ต้องจะมี feel ของมันนะเวลาเราจะกินนะครับผม เราต้องแบบ <coughs> เคลียร์ช่องคอให้เรียบร้อยก่อน
ตาย
ชนหมดแก้ว
อาชนหมดแก้ว กินไม่ให้แบบไม่ให้กินยากนะครับผมกึบกลืนแล้วก็กลืนน้ำไปเลยนะ โอเคสองสาม
โซฟาไหม
สวดจวดโอ้ยดกน้ำ
โซฟาไหมคิด
โสภา
มันโซฟาไหม
อย่างมาโซฟา
มันโซฟาเถอะนะพูดเถอะนะ
อ่ะมันโซฟา
เออโซฟาแล้วใช่ไหมโอเค
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
ก็ที่ เชฟหัวควยนี่มันทำอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ยดูครับโอ้หน้าตา
แก้มแก้มครับ
กับแก้มครับผมกับแก้มครับผมดูครับผม
กับแก้มวันนี้เรามีกับแก้มอ๋อ
อืม
วันนี้ยาวๆครับใครแบบอยากกินก็ทำกินเอานะครับ
ง่ายๆครับสูตรง่ายๆไม่ยากครับผม
บอกเลย